นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับวันนี้ผมก็พามาตีปลาป่านะครับที่ห้วยสโหมงนะครับหรือว่าเขื่อนนฤบดินทรจินดา จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจริงๆตั้งใจมาตีปลาป่านะถ้าเจอข้อก็คงตีแหละแต่ว่าตั้งใจมาตีปลาป่า วันนี้ก็เช่นเคยครับเหยื่อที่จะต้องใช้ก็คือบัตโดนะครับตัวนี้ผมก็โมเบ็ดมาเช่นเคยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ คือ ตอนนี้ผมพันตะกั่ว เปลี่ยนเบ็ด ประมาณ 7O นะครับ 6O หรือ 7O นี่แหละ เปลี่ยนเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็พันตะกั่วไว้ที่ก้าน นะครับ พันตะกั่วไว้ที่ก้านเสร็จปุ๊บก็เอาท่อหดรัดนะครับรัดให้ถึงโคนเลยนะครับเพราะว่าเราจะให้ตัวเบ็ดมันตั้งขึ้นแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับ ชัดไหม นะครับแล้วก็ฟูโอที่ใช้วันนี้นะครับก็ต่อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราใช้เหยื่อใบพัดเราไม่ได้ใช้เหยื่อกบเราก็ใช้สายฟลูออโรคาร์บอน 100% จาก Armando เป็น50 ปอนด์นะแล้วก็สาย Armando PE 3นะครับ แล้วก็ใช้ คัน airgear Overset นะครับเป็น6 ฟุต 6 ตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วนะหลายคนถามผมว่ามัน weight มันอยู่ที่อะไรคือ weight 10 20 นะครับยาวฟุต 6 นะครับตัวนี้จะเป็น ตัว blank จะพิเศษนิดนึงครับตัวนี้จะถักเป็นรูปตัว X ขึ้นไปนะครับเป็นตัว X X X ขึ้นไปแบบนี้นะครับเพราะว่าจะเพิ่มความเหนียวให้กับคันนะครับวันนี้ คือปลาที่เนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับผมก็ยังเน้นที่ power lift อยู่นะครับก็จะวัดให้ทะลุก็ใช้คันที่สั้นลงมานะครับใช้แค่6.6นะครับแล้วก็รอกเป็น New Color fishtech Cobra สี Iron Man นะครับ by BPO นะครับทั้งชุดเลยนะครับ นะโอเคแล้วมาดูกันวันนี้ก็มากับไตติ่งกับไตยะนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างแล้วกันว่าแล้วก็โทรคุยกันว่าไตเขาว่างไหมนะฮะแล้วก็มาดูครับว่าวันนี้บัตโดนะครับจะมาตีลุย ปลาป่า นะครับ ว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับกับเบ็ดโมนะครับนี่ก็นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่คือภรรยาผมเองนะครับ ภรรยา มาหน่อยนี่ภรรยาผมเองครับหนูเล็กอาร์มันโดนะครับ ก็นั่งเรือมาอีกลำนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็คง turn pro ครับผมก็คงไม่ได้ตกละผมเป็นมือกล้องแทนถ่ายเมียนะฮะโอเควันนี้เดี๋ยววันนี้ไปดูรอดูกันว่าบัตโดเนี่ยที่โมเบ็ดเนี่ยมันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน บัตโดเฉียบ ก็เป่าแล้วนะ โดนจนได้ airgear bug โอ้โห ไล่กันมากี่ชั่วโมงเนี่ย โดนจนได้ครับ airgear bug โอ้โหโดนจนได้3 ชั่วโมงน่าจะมีนะ เอาสวิงอยู่ลำโน้นอีกเอาละ อยากมีไส้แล้ว โอ้โหครับ สวิงอยู่ลำโน้นครับ ยังไงดี ยังไงดีโอ้ย ยังไงดียังไงดีโอ้โห มาจนได้3 ชั่วโมงได้ครับคอกนี้ กินสุดเกือบสุดห้วยเลย โอ้โหแล้วก็ดำทีดำนานดำนานโผล่ไกลฮะตัวนี้ โอ้โห3 โลน่าจะได้อยู่ตัวนี้ เจอ airgear bug ไปนะครับ airgear bug สีน้ำเงินนะ โอ้ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับผมมาใช้อยู่2ตัวเวลาตีคอกแบบนี้นะครับก็จะใช้ทั้งบัตโดใช้ทั้ง airgear bug นะครับ แต่คันแน่นอนครับต้องเป็น overset ครับ พอดีเมื่อกี้สวิงอยู่ลำนู้นนะครับก็ขออนุญาตยกปลาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเอาปลาไม่ขึ้นนะครับเป็น6 ฟุต 6นะครับ ใช้ผลิตที่แข็งหน่อยแล้วก็เอาสาย Armando P3 แล้วก็ fluorocarbon 100% จาก Armando นะครับตัวนี้นะ นี่ครับชุดนี้เลยรอบฟิตเทคคอบบ้า นะครับ airgear bug เต็มกระจังครับ นี่ครับลงน้ำ แล้วมีปีก สบายหน่อยครับโอเคครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ไป โอเค น้ำเรียบร้อย ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดยอดครับ airgear bug ลงน้ำแล้วมีปีก โดนเลยช่อนวะ น่าจะช่อนเนาะ เล็บกล้ามไปหมดเลยเฮียฮะ โดนแล้ว อยู่เปล่า ฮะ อยู่เปล่าอยู่เว้ยอยู่เว้ย อยู่เว้ยนู่นนู่นซูมไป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 นู่นครับโดนครับฝั่งนู้นโดนเลยครับโดนแล้ว น่าจะ airgear bug นะครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว เดี๋ยวไต่ ตึงไว้ตึงไว้อย่าหย่อนตึงไว้ตึงไว้ปล่อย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 มันปล่อยมันตึงอย่างเดียวอย่าขืน ถ้างัดขึ้นมาแล้วก็งัดเลย ตึงไว้ครับตึงไว้ตึงไว้ไปแล้วไปแล้วไปดูครับเมียเอาอีกแล้วครับเมียมนุษย์เมียมนุษย์เมีย อย่าให้มุดแล้วนะ ตั้งคันตั้งคันไว้เดี๋ยวงั้นแหละ รอกล้องแป๊บนึง นั่นแหละนั่นแหละยกไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ นั่นแหละตั้งไว้ตั้งไว้อย่าให้มันลง ตัวไม่ใหญ่วะ ไปช้อนปลาให้เมียก่อนครับ กินอะไรไม่รู้ไปดูก่อน ตั้งไว้ตั้งไว้โอเค
แอคเกียร์บัคค่ะ
ตั้งไว้งั้นแหละ ปลาป่าหรือปลาคอก
มันพูดไม่ได้แล้ว
ปลาหรือคอก
ติดมั้ง
ปลาหรือคอก
คอก
วะ แน่นอนว่ะ airgear bug นะครับ
แอร์เกียร์บัคค่ะ
ถ่ายที่ปลาแล้วครับ airgear bug ผู้ไซส์ก็สวยอยู่
ใช้พอๆกัน
พอๆกัน3 โล เดี๋ยวเราบอกให้หย่อนนะเอ้ย หย่อน หย่อนที่ไม่หย่อนนะ
หย่อนไปแล้ว
อ่ะเอาลูกมา เดี๋ยว เราบอกให้หย่อนเลยนะ
อ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวไป
ใจเย็นระวังสายจะบาดกันเลย
ยกขึ้นมายกขึ้นมา ใช้หัวมางี้ หนึ่งสองย้อน โอเคหูใหญ่เว้ย โอ
ว้า
้
เอ้มาข้อตัวแรก
อ่ะ
ที่อ่างห้วยสมงนะคะไต่ยะพามาโดน
เข้ากอหวายเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายไป อ่ะถ่ายครับเอาหน้าติดหน่อยเข้าป่าหวายนะครับโอ้สวยไซส์สวยอยู่กัด airgear bug
เรารู้แล้วตัวแรกอะยะพี่เบรกไม่ได้ปิดมันก็เลยหวานหมุนไม่เข้า
เบรกไม่ได้ปิดเลยกัดไม่
ใช่ไหม
ที่มัน
โอ
เข้าไม้อ่ะ
้
ขนาดยังดี <laughs> ยังดีนะตัวนี้ยังอันนี้
โอเคโอเค
airgear bug ลงน้ำแล้วไม่ปีกได้เรื่องแล้วค่ะคันที่ใช้วันนี้เป็น
เดี๋ยวโชว์ปลากัน
โอเวอร์เซ็ต
66ป่ะ
66 อันนี้ใช้66เพราะว่าเราไม่ได้ตีไกลนะคะ แล้วก็รอบฟิชเทคคอบบ้าเอาอยู่
ใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อยเดี๋ยวคีบเลยโชว์ปลาหน่อย ใกล้หน่อยเดี๋ยว
เอาเธอเอานี่ออกให้หน่อยดิ
ก็
กิ่งไม้
เห็นปะ ฟูโอเอาอยู่นะครับ เป็นสิ่งกีดขวางนะครับฟูโอเอาอยู่นะ
เข้าป่าไว้
เย้ สุดยอดจริงๆชมตัวเอง
อ่ะโชว์ ตกปลาหน่อย ชมตัวเอง เอาจนได้นะแอร์เกียร์บัค
เอาจนได้นะคะ
โปรคนใหม่แห่ง BPO นะครับ จับตามองว่าได้เลย
อันนี้ขนาดติดตอติดอะไรก็ยังเอาอยู่นะคะ สาย Armando PE 3
อ่ะ กล้องเดินมา
เอาเดี๋ยวเอาเรือเบียดเข้ากัน จะง่าย
อยากให้ดูจากสภาพหมายนะคะ ที่เห็นก็คือแบบตอเยอะมาก อุปสรรคเยอะมาก แต่สาย Armando PE 3ก็เอาอยู่ค่ะ ไม่มีขาด ประมาณกี่โลนะ
ไม่ได้กด
น่าจะประมาณ
น่าจะสามครึ่งสามครึ่ง
สามครึ่งอะครับ
เที
ไม่ถึงสี่
ยบกันกับขา ใหญ่อยู่นะ
เฮียกูมาทำอะไรเนี่ย
เย้
กูมาทำอะไร กูมาทำอะไร
โดนเชือดอีกแล้วตามระเบียบนั่นนิกอาร์มันโด
กูมาทำอะไรเนี่ย ไปโอเคแอร์เกียร์บัคครับสุดยอดฝากไว้ด้วยนี่มนุษย์เมียอะไรเฮียใจฮะ โอเค ใกล้หน่อยโอเคมา
เราก็จะทำการปล่อยปลานะคะ
ให้มันโดนมาทีแล้วปะ ดูเฟรมหน้ามันหายไปหน่อยหนึ่งอะ
โดนช่วงมีช่วงหนึ่งที่ว่ากัดล็อกผิด
อ๋อ
กัด 3 รอบที่ 3 แอร์เกียร์บัคสีม่วงนะคะ
นี่ไอเกียร์บัคโชว์เหยื่อโชว์เหยื่อสีอะไร นี่ เอาละ โอเคเธอปล่อยอย่างนี้ดีกว่าเอาใส่สวิงไปแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ อาจจะเราเอาสวิงมาลอง
ไม่ทะลุนะครับมันไม่ทะลุนะครับปะ
ตอนแรกไม่ได้เช็คเบรก
ตรงนี้ฝั่งนี้พี่ พักแป๊บหนึ่งนะ
พักแป๊บหนึ่ง ให้ปลาหายใจแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเหนื่อยที่เราเยอะกันเมื่อกี้นี้
กูอยากรู้กูมาทำอะไรวะ กูมาทำอะไร กูหลังให้เมียมาคนเดียวก็ได้นะ
มือใหม่มักจะหมานเสมอ ให้เขาหายใจแป๊บนึง คอกไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ ที่เห็นอยู่ อยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรไม่ไปไหนหรอกก็รอแม่มัน โอเค
ขอบคุณนะที่มากัดเรา แจ้งเกิด ได้ยัง
อ่ะ
ยังเหนื่อยอยู่อ่ะ
จากน้ำเลย
ยังไม่
โอเค
โอเค
อ่ะ
โอเคเราจะปล่อยนะคะ ไปเลี้ยงลูกต่อไป
อย่างนี้อย่างนี้ จับถกขึ้นมา ไป เอาหัวออกเอาหัวออก โอเค
อันนี้ค่ะ
ไป โอเคไปแล้วไปแล้วฟู
เย้ 1-1เท่าแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย กูมาทำอะไรเนี่ย ไปเอาหาคอกต่อ เอาละมึงเอ้ยตอนนี้มึงคิวไม่ว่างแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหกัด ตบอยู่ปกปักปกปักปกปักเลย โอ้โหเหี้ยลม ผ่านฮะ เรา โดนดิ อย่างเงี้ยเจอ overset เรียบร้อยหมดอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหหมาย เอาหมดอ่ะ เอา จะห่วงอะไรก่อนวะเนี่ย overset ครับ โอ้ย โอ้โห เอาเข้าไปพันอีก ไม่รอดครับรอดยาก นี่ครับคันลอกสายนะครับ โดนสบายๆตัวนี้ โอ้ ที่คันมันสั้นเพราะว่าผมอยากได้ power lift ที่มันสูงๆหน่อยนะครับ 3-4 โลครับตัวนี้ บ้วนตั้งหลายที โดนปลั๊กเข้านี่ ห้วยสมงครับ ห้วยสมงฉงเฉง <laughs> คือ ผมไล่ตั้งแต่ด้านในมามันก็แค่มีอาการบ้วนไปบ้วนมาบ้วนไปบ้วนมา จนมีโอกาสที่จะเข้าน้ำเตียนนะครับ ก็กดปลั๊กซะ นะครับ ตีสองไม้ไม้แรกเนี่ย ตบปกปักปกปักเลยนะครับไม้สองนี่โดนเต็มๆนะฮะ เนี่ยครับคัน power lift เยอะมันดีตรงนี้ครับ ผมหานี่ก่อนแป๊บหนึ่ง หาครีมก่อนนะครับ หา ครีมแป๊บหนึ่งครับ อันตรายมากมือ เต็มคำนะครับตัวนี้ จับยังไงโดยไม่ใช่ gripper เนี่ย ไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวมือ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ gripper แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมือนะครับขออนุญาตเลย ไม่ กินปลั๊กนะครับสายที่ใช้สายหน้าเนี่ยเป็นฟลูออโรคาร์บอนนะครับ50 ปอนด์นะครับกินปลั๊กนะครับ คันที่ใช้ก็เป็น Air Gear Overset 6 ฟุต 6 สาย Armando PE 3 นี่ครับ by Armando นะครับ นี่ คันนี้ by BPO นะครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปครับจะปล่อยลงครับ
ใกล้ๆโดนอย่างนี้ไปแล้วนี่แล้วแกตีช่วงข้ามพุ่มพอดีไงมันกัดหลังพุ่มพอดี
มันติดฝั่งไง
ถ้าวัดไม่เต็ม
โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะปล่อยปลาแล้วนะครับตัวนี้สังหารโดยปลั๊ก <laughs> นะ อย่างเมื่อกี้นะครับที่ผมไม่วัดโหดเพราะว่าวัดทีเดียวก็ทะลุแล้วเต็มปากนะครับ เพราะว่าไม่ต้องวัดเยอะนะฮะเมื่อกี้นี้ก็ได้จาก power lift คันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคัน Air Gear Overset นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปลานะครับพักไว้แป๊บนึงแล้ว ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับ โอ้แข็งแรงนะครับ ดูซูมปาก มันวัดทะลุจนไม่รู้ทะลุยังไงแล้วนะดูซูมปากเลย ไม่รู้จะทะลุยังไงแล้วนะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ บายละโอเค บาย สุดยอด ไป ที่ไหนแล้ววะ โอ้เสียดายชิบหาย อะไรวะเฮ้ย ที่ไหนแล้ววะ อะไรเนี่ย สิบเหรอหรือชอบ ฮะ โอ้โดนแล้วโดนเลย
โดนเชือดให้
ปลาจิบนะ ตี airgear bug เข้าไป
ครับไม่เจอ หมุนโอ้ยปลาม่วงเลยเธอ
โอ้มันก็ขึ้นดีจังเลย
ดูดิดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็นดูก่อนติดแน่นปะ แน่นไหม
เอาสวิงมาสวิงสวิง
แน่นไหม
สวิง
เอาซิปเปอร์เลย
เออแน่นไหมเอาอย่างงี้เลยแน่นไหม
สวิงเหอะสวิงเหอะเอาชัวร์
ชะโดครับ ครับผม
จุงมานี่จุงมาได้เลยนี่ จุงมา จุงมาจุงมา แม่นจริงเลยแม่นจริงเลย
โอ้
โอ้โห
ย
ตัวใหญ่ด้วย หลุดพอดีเลยตัวเบ็ด
ปลาจิบนะคะ airgear bug ทำเรื่องอีกแล้ว คันที่ใช้วันนี้นะคะเป็น overset weight 10 20 ยาว6ฟุต6
คันตี เอาคันตีหัวกูด้วยเป็นไงเป็นไงกู
<laughs> รอกก็เช่นเดิมค่ะ
เฮ้ย
fishtech Cobra สีแมงทับ
นี่หาคอกก็ไม่เจอ
สีหมาเลย
กู
เย้
ชิบหาย
ตัวที่สองเชือดนะนิกอาร์มันโด เชือดนิ่มๆ
เสร็จเลยกูอันนี้
อ่ะเดี๋ยวมาดูไฟปลากัน เป็นปลาม่วงแล้วนะคะตอนนี้เหมือนกับว่า กำลังจะ ขอเปิด
สามได้ตัวนี้ สวยอะถือว่าสวย
ไซส์สวยๆ พอดีกำลังไล่คอกกันอยู่นะคะเมื่อกี้นี้เห็นปลาจิบ ก็เลย ลอง
อ่ะ ฮะ คอกมันไปไหนไอ้คอกเนี้ย
บ้าความเกี้ย
ฮะ
ความเกี้ยเลย
ไปไหนก็ไม่รู้
เราจะคีบมันยังไงไม่อ้าปากอะเธอ
อย่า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 ไม่เป็นอย่า เดี๋ยวมือออกไม่ได้
ติดเหงือก
เดี๋ยวติดเหงือก น่าจะท้องด้วยมั้งตัวเนี้ย
แอร์เกียร์บัก
ขาดแล้วมั้งตัวเอง
เดี๋ยว
ขาดสิรออะไรอ่ะ
เรากำลังแกะ เหยื่ออยู่ ไม่ออก
จะได้ของติดเลย กำลังไล่เลยของเมื่อกี้นี้
ดูใส่ปลากัน
สวยเลยอะ
สัก3 โลได้ไหมได้เนาะ
ได้3 โลได้ตอนนี้
3 โล4 โล
ไม่ถึง 4กับ3ได้
เนี่ย 3 โล สัก3 โลได้นะคะ airgear บักตีปลาคอกอยู่นะคะไล่เห็นปลาจิบขึ้นกำลังตีใส่ดู
แล้วคอกก็หายด้วย
ได้เรื่องเลย
น่าจะวิ่งรอบขอบ
ฮะ
ขอบน่าจะวิ่งรอบขอบ
ทางไหน
ไปตรงข้างเรือนี่ก็ได้ บอกตรงนี้เป็นปลาจร ติด
เราจะปล่อยนะคะตัวนี้เป็นปลาจอนปลาจิบ
ม่วง
อยู่
แช่แป๊บนึง
ก็เริ่มม่วงๆแล้วนะคะปลา
จะดำ
เขาเหนื่อยนะคะเราก็ให้ออกซิเจนเขานิดนึง
แข็งแรง
โอเค
โอ้
แรงดีแล้วไป ไปดิ ไปไหมไหวไหม
วัดสปากเยินไปเลยอะ ปล่อยเดินไปเอง
อ้าวไม่อยากไป
อ้าว อยาก
เหมือนเขาจะไม่อยากไป
แกงส้ม อยากแกงส้ม
เดี๋ยวห่อหมกเด้อ
ไม่ออกด้วยอยากแกงส้ม
แน่ มุดหน้ากลับอีก
อยากแกงส้ม หิวห่อหมก ไปมา โอเคนั่นแหละไปละ
ไปแล้วโอเคค่ะ airgear บักลงน้ำแล้วมีปีก
ตามหายคนนั้นดีกว่า โอเคครับวันนี้ก็จบทริปกันไปนะครับวันนี้ก็ทั้งหมด3แต้มนะครับมีนุชเมียผมได้2แต้มนะครับจากไอเกียบัคแล้วก็ ผมตัวผมเองก็ลักไก่โกงใช้ปลั๊กนะฮะ
ขี้โกงค่ะขี้โกง
<laughs> ก็ถือว่าช่วงนี้ปลาดีนะครับปลาดีน่ามามากครับเดือดเขื่อนนฤบดินทร์นะครับหรือว่าห้วยสมงนะครับใครจะมานะครับนี่ครับไต่มือหนึ่งของนฤบดินทร์เลยนะครับอันนี้ไต่ติ่งอันนี้ไต่ยะนะครับไต่ติ่งครับขอเบอร์หน่อยเผื่อมีใครอยากมา
เบอร์ 092
092 803
803 6403 ครับ
6403 เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับเบอร์ไต่ติ่งแล้วเบอร์ไต่ยะครับ
092
092
671
671
8920
8920 อันนี้เบอร์ไต่ยะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ทั้งคู่เลยนะครับก็จะเป็นหน้าดินหรือจะเป็นตกปลาชะโดตกปลากระสูบนะครับก็โทรมาคุยกับต่อย2คนนี้ได้นะครับโอเควันนี้ผมนานิกอาร์มันโดก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันทริปใหม่ในทริปหน้านะครับแล้วก็กลับมามันกันเหมือนเดิมโอเควันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ